ครับกดเติม เติมไปแล้วครับ 9 10 11 12เรามาดูว่าแรงดันน้ำของเราจะแรงขึ้นไหมนะครับ แรงนะครับสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่อง ปั๊มน้ำแบบเปื่อยหากเราใช้ไป4 ปี 5 ปี 6 ปี ปั๊มน้ำขึ้นบ้านบนชั้น2ก็จะลำบากแล้วครับดูนะครับ เราเปิดน้ำทิ้งไว้ เปิดนานแสนนานนะครับ เปิดอีกครับ เปิดแล้ว เปิดนานแสนนานรอเป็นหลายนาทีนะครับ เปิดยังไงก็ไม่ไหลนะครับเพราะว่าปัญหาก็คือถังลมออกซิเจนนะครับ แรงดันไม่พอที่จะปั๊มน้ำขึ้นมาชั้นสูงๆได้นะครับเรามาติดตามกันครับว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงครับ ถ้าเรามาเปิดไดที่อยู่ข้างล่างนะครับเปิดปุ๊บจะทำงานปั๊บทันทีนะครับปิดไว้ก่อนนะครับ เรามาดูปั๊มน้ำของเรานะครับปั๊มน้ำรุ่นนี้เป็นปั๊มเปลือยนะครับเป็นตัวที่ออปชั่นราคาถูกที่สุดนะครับขออนุญาตเอ่ยนามยี่ห้อนะครับอันนี้เป็นยี่ห้อดังโฆษณาในทีวีคือยี่ห้อ Lucky Pro นะครับในนี้มีคำอธิบายบอกว่าถังความดันอากาศนะครับ tankairpresser ควรที่จะเช็คทุก 12 เดือน แต่เราใช้มา 6 ปีแล้วครับ เราไม่เคยตรวจเช็คแรงดันลมเลยนะครับ มีคำอธิบายบอกไว้นะครับว่าให้ตรวจเช็คที่แรงดันที่วาล์วนะครับ แล้วก็ Recharge with air ก็คือเติมลมเข้าไปอยู่ที่ 90 ถึง 110 กิโลพาสกาลนะครับ ซึ่งถ้าจะเทียบเป็นหน่วยเป็นปอนด์หรือ PSI ก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว 11 PSI นะครับ Lucky Pro ตัวนี้นะครับแม้จะเป็นตัวราคาต่ำสุด แต่ว่าเขามีข้อพิเศษก็คือหลายยี่ห้อนะครับต้องมาดัดแปลงจุกเติมลมนี้นะครับหาจุกเติมลมเหมือนที่เติมจักรยานนะครับมาตาบเกลียวใหม่ใส่จุกเติมเข้าไปแต่ Lucky Pro ตัวนี้นะครับมีจุกเติมลมมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับมีจุกเติมลมมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเปิด ให้ดูนะครับนี่ครับเป็นจุกเติมลม เดี๋ยวเราจะเติมลมให้ดูนะครับ ว่า จะเติมเข้าไปได้กี่ปอนด์ นะครับวันนี้เรามี เสี่ยวหมีไมเจีย นะครับ iPod เติมลมเดี๋ยวเราจะมาเติมให้ดูนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราทำการเติมลมรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เดี๋ยวนี้เราลองเอามาเติมปั๊มน้ำดู นะครับว่า มันจะเติมได้หรือไม่น้ำเราจะแรงดันขึ้นบ้านบนชั้น2ได้หรือไม่ติดตามชมกันครับ พี่น้องครับก่อนที่เราจะทำการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง นะครับโดยเฉพาะปั๊มน้ำนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องมาปิดทางน้ำเข้าให้หมด นะครับเพื่อที่จะเคลียร์น้ำออกจากระบบนะครับ เรามาปิดทางน้ำเข้า เครื่องนะครับปิดให้หมดเลย นะครับปิดแล้วนะครับปิดเรียบร้อย เมื่อเราปิดทางน้ำเข้าแล้วนะครับเราก็มาเปิดน้ำออกนะครับให้เขาทำงาน ให้น้ำหมดไปจากระบบ นะครับ แล้วเราก็มาถอดปลั๊ก นะครับ มาถอดปลั๊กออกเลย นะครับ ก่อนเติมลมนะครับเรามาดูระดับแรงดัน ภายใน tankairpresser ของเรานะครับดูระดับไม้เสียบลูกชิ้นของเรานะครับจะเหลืออยู่ประมาณสัก นิ้วเศษนิ้วกว่าๆนะครับเดี๋ยวพอเติมลมแล้วเรามาวัดระดับกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาเติมลมกันนะครับด้วยเครื่อง เติมลม หน้าตาคล้ายๆ iPod นะครับของเสี่ยวหมี นะครับราคาของเสี่ยวหมีปั๊มเติมลมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ราคาถูกมากนะครับจากแต่ก่อนราคา1,000 กว่าบาทเดี๋ยวนี้ราคาอยู่แค่ 1,000 นี่ยังมีทอนเลยครับเรามาตั้งค่า การเติมลมอยู่ที่12นะครับกดเติม เติมไปแล้วครับ9 10 11 12 12หยุดแล้วครับโอเคมาก ครับพอเราเติมลมเสร็จนะครับเรามาดูลูกยางภายในนะครับดูลูกยางภายในจากที่เราวัดครั้งก่อนนะครับเหลืออยู่นิ้ว กว่าๆคราวนี้ดูครับลูกยางอัดขึ้นมาเต็มที่นะครับ เห็นไหมครับเอาลงไปได้แค่นิ้วเดียว นะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดจุกเติมลมนะครับเหมือนรถยนต์รถจักรยานยนต์ทั่วไปนะครับเติมลมแล้วก็ต้องปิดจุกให้เรียบร้อย เอาให้แน่นๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป ติดตั้งดูนะครับว่าน้ำเราจะแรงขึ้นหรือเปล่าครับติดตามชมได้เลยครับพี่น้องครับเข้าไปที่ เดิมนะครับตรงนี้จะมี แหวนยางอยู่นะครับดังนั้นเราก็ไม่ต้องมาพันเกลียวด้วยพลาสติกสีขาวๆนะครับ ด้วยเทปพันเกลียวนะครับเราหมุนเข้าไปเลยครับ หมุน ทางขวาปกตินะครับ นี่แหละครับเราใช้งานมา5 ปี 6 ปีนะครับแต่พอมาอ่านดู <laughs> ในข้อควรปฏิบัติเขาบอกว่าต้องปฏิบัติ every 12 month นะครับก็คือทุก12 เดือนแต่ของเรานี่ผ่านมาเป็นเวลา 5-6 ปีเราเพิ่งมาทำการ recharger เติมลมเข้าไปนะครับเรามาดูว่าแรงดันน้ำของเราจะแรงขึ้นไหมนะครับก็หมุนมาอยู่ในระดับเดิมนะครับเพราะว่าตอนที่เราถอดออกก็คือ ฉลากคำแนะนำของปั๊มน้ำ Lucky Pro นะครับ Lucky Pro นะครับเขาก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ในระดับเดียวกันนะครับเรามาดูเลยครับว่า น้ำเราจะแรงขึ้นไหมนะครับเรายังไม่ได้เสียบ ปลั๊กไฟฟ้านะครับเรามาลองเปิดก๊อกดูว่าน้ำไหลไหม น้ำไหลนะครับน้ำไหล แสดงว่าระบบน้ำเรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กกันได้เลย นะครับ เสียบปลั๊กดู โอเค ทำงานแล้วครับ ก่อนอื่นลืมแนะนำนะครับปั๊มน้ำของเราตัวนี้ลัคกี้โปรตัวนี้ใช้มา 5-6 ปี มีปัญหาคือมีเศษหินเข้ามาที่ใบพัดทำให้ใบพัด ใบหนึ่งบิ่นนะครับแรงดันน้ำก็ไม่แรงเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าเราใช้งานเขาหนักมากนะครับ รดน้ำ ต้นไม้ดอกไม้พืชผักของเราในสวนนี่ โอ้โหท่อน้ำเดินเป็น 50-60 เมตรเลยครับเขาดันอยู่นี่เป็นเวลามา 5-6 ปีนะครับก็ถือว่ายี่ห้อนี้ ทนทายาทเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดก๊อกดูนะครับว่าน้ำจะแรงขึ้นไหม นะครับ แรงนะครับสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องนะครับ จากเดิมที่ มีแรงบ้างเบาบ้างนะครับตอนนี้ถือว่า แรงดันน้ำต่อเนื่องนะครับ ที่ก๊อกบนซิงค์ล้างจานดูนะครับความแรงนะครับ ก็ถือว่ากำลังพอดีสำหรับล้างจานนะครับเปิด ไปประมาณ 5-6 วิแต่ไดยังไม่ตัดนะครับ เปิดไป 5-6 วิใดเพิ่งทำงาน แสดงว่ามีความช้านะครับมีความช้าเราต้องไปตั้งค่าที่สวิตช์นะครับ ให้ ตัดให้เร็วขึ้นกว่านี้นะครับ วิธีการตั้งค่าก็คือ นะครับหมุน ให้เป็นค่าลบ ข้างขวาเป็นบวกข้างซ้ายเป็นลบนะครับ เราหมุน มาสักครึ่งรอบ นะครับหมุนมาครึ่งรอบ มาทดสอบดูครับว่า น้ำจะตัดเร็วขึ้นไหมนะครับ ทำงานแล้วครับ ปิดครับ ผ่านไป 2-3 วิตัดนี่กำลังพอดีครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทดลองว่าน้ำบนบ้าน ชั้นบนนะครับก็ไม่สูงมากหรอกครับประมาณสัก3 เมตรนะครับส่งขึ้นไปว่าเปิดแล้วจะใช้ได้เลยไหมครับติดตามครับ หลังจากที่เราซ่อม ถังไนโตรเจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชั้นบนเราจะเปิดน้ำแล้วมันจะไหลทันทีไหม โอเคครับ ไหลทันทีทันใดโอเคครับสำเร็จครับ